สำหรับใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกมเกี่ยวกับ Free Fire คุ้มเติมถูกแต่ได้เพชรเยอะๆร้านนี้เลยครับร้าน Melo Top Up ครับเกี่ยวกับการเติมเกม Free Fire แล้วก็เกมอื่นๆอีกมากมายครับเพียงส่ง ยู ไอ ดี ก็สามารถเติมได้แบบง่ายๆเลยนะครับใครที่สนใจนะครับคลิกลิงก์แฟนเพจใต้คลิปนี้หรือใครสะดวกทางไลน์ครับก็สามารถแอดไลน์ไปได้เลยแอด Melo Top Up นะครับอย่าลืมใส่แอดด้วยนะครับร้านเขานะครับเติมไวเติมถูกปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ต้อง Melo Top Up นะครับผมไม่มีการโกงการเกรียนแน่นอนนะครับผมสบายใจได้ครับ ทุกคนครับวันนี้เนี่ยผมจะมาไต่แรงนะครับโดยใช้เลือดแค่ประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบ Hp เท่านั้นครับผมมาดูที่ว่าจะร่วงหรือจะรอดกันแน่นอนครับผมโอเคซึ่งไม่มีใครเคยทำครับผมก็จะเป็นคนแรกนะครับที่จะทำเองนะครับสำหรับการใช้เลือดหนึ่งร้อยห้าสิบนะครับในการไต่แรงนะครับส่วน อี พี หน้าก็จะเป็นหนึ่งร้อยนะครับแล้วก็ห้าสิบนะครับผมแล้วก็เลือดแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับโอ้แค่คิดแม่งก็ยากแล้วอะมาเดี๋ยวเรามาเริ่มจาก อี พี แรกกันก่อนเลยครับก็คือหนึ่งร้อยห้าสิบ Hp นั่นเองครับผม อี พี แรกของเรานะเราจะต้องโดดนะครับแล้วก็ไปหาที่แบบว่าโดดลงให้เลือดเหลือประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบนะครับผมประมาณนั้นนะคือเราห้ามเติมเลือดให้เกินหนึ่งร้อยห้าสิบนะครับผมประมาณนั้นนะคือห้ามเกินเด็ดขาดนะครับผมไม่ว่าอะไรก็ตามนะต้องเล่นแบบ safe safe นะครับมาเดี๋ยวผมก็จะโชว์เลยแล้วกันนะครับผมต้องโชว์หน่อยละกันนะจังหวะนี้อุกกาบาตของผมนะครับสี่สิบเก้าตัวว่ะเลือดหนึ่งร้อยห้าสิบถือว่ามันน้อยมากๆเลยนะครับทุกคนครับก็ถือว่าน้อยอยู่นะหนึ่งร้อยห้าสิบไม่ใช่น้อยๆนะครับอ้าวไม่ใช่ไม่ใช่น้อยๆก็มาว่าสั้นลิ้นพันไปหมดนะครับผมไปดีกว่าครับเราโดดมาตรงเคนเลยครับผมทุกคนครับโอเค โดดปุ๊บแล้วก็กระโดดลงนะกระโดดลงยังไงวะอย่างนี้ปะ อุ้ยเหลือหนึ่งร้อยเลยเชี่ย ชิบหายแล้วเลือดเรือหนึ่งร้อยไม่ได้นะเนี่ยไม่ได้ปะอุ้ยเลือดเรือหนึ่งร้อยทุกคนเอาไงดี มันบวกเท่าไหร่วะกล่องเลือดมันบวกเท่าไหร่วะผมไม่รู้ด้วยชิบหายแล้วเจ็ดสิบห้าหน่วยนะครับในเวลาห้าวิโอเคงั้นก็เจ็ดสิบห้าหน่วยในเวลาห้าวิแล้วก็ไปตกด้านบนมาอีกนะครับก็จะได้ประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบพอดีระหว่างนี้ก็ฟาร์มไปเรื่อยๆเลยครับผมหนึ่งร้อยห้าสิบหน่วยครับผมแค่คิดก็ยากแล้วนะครับคอนเทนต์นี้คิดได้ไงก่อนอันดับแรกมันมีตัวครับผม เอาเลือดร้อยแค่นี้ก่อนนะทุกคนนะ แลกของนะครับสุดหล่อ แลกของนะครับสุดหล่อ แตกหนึ่ง สวยพี่สวย แลกของหน่อยละกันใครยิงเราเอ่ย ฝั่งไหนยิงผมอ่ามีการโดดมาด้วยครับมีการโดดมาชงมาเช็คสักแนวสักแนวหน่อยเอาเรื่องอยู่นะแต่ละตัวเนี่ยสุดยอดเกินไปเปล่ามาผมอย่าเพิ่งไปไหนนะครับต้องให้เลือดเหลือประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์ก่อนค่อยเดินไปได้ทุกคนเดี๋ยวรอแป๊บเดี๋ยวรอแป๊บ เดี๋ยวฝั่งนู้นรอแป๊บเดี๋ยวติดตาม เลือดเหลือร้อยสามสิบทุกคนไม่เป็นไรเอาร้อยสามสิบก็ได้ปะร้อยห้าสิบมันยากเกินไปนะครับผม เปิดไปครับตรงนี้ครับ ไม่ตายว่ะทุกคน มันไม่ตายเหลือเชื่อจริงๆมีคนขี่รถด้านหลังด้วยว่ะ ไงดีวะด้านหลังก็มีนะครับผมฝั่งนี้ก็มาอีกโคตรเยอะ ทำอะไรเอ่ยสุดหล่อจังหวะนี้ต้องลอยแล้วป่ะครับทุกคนครับ สวัสดีครับ แตกหนึ่ง ฝั่งนู้นมา ท่านแน่ทำไร เดี๋ยวเราเก็บของครับทุกคนครับเหรียญไม่มีว่ะเหรียญมีสองร้อยเองอ่ะทุกคน อุ้ยจะตุยครับพันยาก่อนเลือดเหลือร้อยห้าสิบของจริงรอบนี้บอกเลย ร้อยห้าสิบของแท้เอาแล้วอุ้มเมอเอาแล้วต้องถอยหน่อยวะทุกคนเล่นไม่ไหวนะครับเหลี่ยมนี้ไม่รอดจริงว่ะเลือดเหลือร้อยสามสิบนะครับผมโอเคทำยังไงก็ได้นะครับอย่าให้เลือดแบบเกินไปประมาณร้อยห้าสิบนะครับเวลาเล่นนะถ้ามันพลาดไปไงก็ต้องขอโทษทุกคนด้วยนะครับเพราะว่ามันเป็นคอนเทนต์ที่ยากมากๆครับผมผมไปก่อนแล้วผมไม่อยู่แล้วโกงก่ออะไรก็ไม่มีใครมันจะอยู่ได้วะเนี่ยฮึบมานึกว่ามีนี่ว่ะไม่มีเหรียญนี่ว่ะตรงนี้ก็ไม่มีเหรียญทุกคน ชิบหายแล้วสิชิบหายของจริงครับจังหวะนี้บอกเลย อุ้ยเหรียญไม่มีอ่ะไม่ใช่อะไรนะครับคือจะแลกหาก่อไม่ได้ไปทุกคนตอนนี้ ก่อยิ่งไม่มีอยู่นะครับโอเคได้ก่อหนึ่งแล้วยังถือว่าใช้ได้อยู่นะครับสำหรับก่อหนึ่งของเรานะครับผม เล่นปืนแนวนี้มันต้องเล่นแบบว่าปืนล่าไกลหน่อยนะครับผมปืนล่าใกล้ไม่ไหวนะฮะต้องระยะแบบนิดนึงนิดนึง ต้องมีชงมีเหลี่ยมนะครับผม ระยะไกลโอ้ยมีคนขี่รถมา อ่าจอดด้วยวะ มาดิ โดนหัวนะ โดนหัวนะโดนหัวนะ แตกแล้วหนึ่งนะ อุ้ยด้านบนมา โอ้โหตายว่ะทุกคนโอ้ทำเป็นทรงทำเป็นก๊อตหืมได้ของผมหมดเลยว่ะทุกคนเกมแรกถือว่าพลาดไปนะครับผมเดี๋ยวเกมต่อไปเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าโอเค เกมนี้ได้มาทั้งหมดสามคิวนะครับ damage แปดร้อยสี่สิบห้าเดี๋ยวเกมที่สองกันครับผมเกมสองรอบนี้ผมจะใช้วิชานินจาฮาโตริครับผมเลือดร้อยห้าสิบเมื่อกี้ก็จะมีช็อตหนึ่งนะครับคือช็อตเมื่อกี้เนี่ยมันไม่เหลือร้อยห้าสิบจริงๆทุกคนมันเหลือประมาณร้อยสามสิบ ร้อยเจ็ดสิบห้าอะไรประมาณนี้นะครับคือมันจะก่ายากๆมากๆนะครับที่จะแบบว่าเหลือร้อยห้าสิบนะครับเมื่อกี้ก็โดนลอยทุกคนเศร้าจัดเลยว่าจะโชว์สักหน่อยนะครับเดี๋ยวรอบนี้ผมก็จะเอาจริงหน่อยละกันนะครับผมโอ้โหเดี๋ยวชำระบาปว่ะ
สู้สมรภูมิเอาตัวรอดสู้อย่างมีสไตล์
โดดตรงไหนให้เลือดลดวะเดียวก่อนเราต้องโดดตรงไหนทุกคน อุ้ยแถวนี้โดดได้นะจริงนะฝั่งแถวลงเลื่อยเนี่ยโอเคเดี๋ยวผมจะฟาร์มแถวนี้ละกันนะครับทุกคนครับเอาหน่อยละกันนะลงเลื่อยของเรานะครับเลื่อยไม้นะครับผมเล่นเชิงนี้ไปเลยนะครับนี่ไงเคนเหลืองเนี่ยฟาร์มปุ๊บแล้วก็โดดลงมาแบบเคนเหลืองเนี่ยให้เลือดเหลือร้อยห้าสิบเนี่ยใช่เลยแบบนี้ละใช่เลยทุกคนถึงบอกว่าเฮ้ยผมโดดพลาดเหรอเอาโดดไม่ถึงชิบหายละ เจริญพรและญาติโยม ถ้าลงตรงนี้มันจะเท่าไหร่วะเลือดผม เลือดผมมันจะลดเท่าไหร่วะลองดูดิ โอ้โหชิบหายแล้วเลือดเลือดสิบเปอร์ เฮ้ยไม่ไม่ใช่ไม่ใช่แบบนี้ เฮ้ยชิบหายจริง ใช่ครับสุดหล่อ อุ้ย อย่าหาทำทุกคน อย่าหาทำเลยครับโอเคเกมนี้ไม่นับเอาใหม่เอาใหม่ไม่ได้เกมนี้ไม่ได้ทุกคน ไม่ลดตรงนี้ก็ช่างมันก่อนแล้วกันครับขอฟาร์มหาปืนก่อน เดี๋ยวค่อยลดเลือดทีหลังนะครับผมนี่ไงตรงนี้นะครับผมตรงที่จะแบบว่าทำให้เราไม่ตุยนะครับ โดดลงไป อุ้ยร้อยห้าสิบห้าเป๊ะๆเลยทุกคน พอดีเลยครับเหลี่ยมนี้ครับคอนเทนต์เรามันร้ายจริงๆว่ะทุกคนคอนเทนต์อะไรวะเนี่ย มันคอนเทนต์รีแต้มมาเนี่ยมันไม่ใช่คอนเทนต์ลดแต้มเลยทุกคนมันเป็นคอนเทนต์รีแต้มนะครับมันไม่ใช่คอนเทนต์แบบว่าบวกแต้มนะทุกคนเนี่ยเอาจริงนะครับเล่นโคตรยากอ่ะผมบอกเลยเฮ้ยเซตสีฟ้าว่ะทุกคน เดี๋ยวผมฟาร์มแป๊บนึงนะครับต้องรีบฟาร์มหาปืนแบบว่าโกงๆอ่ะทุกคนเลือดร้อยห้าสิบก็ถือว่าได้อยู่นะ โหถ้าเกมนี้ไม่รอดคือจบเลยนะทุกคนนะจบ the series นะครับแห่งอุ้มเมอร์นะครับคือตุยไปเลยอ่ะซีรีส์นี้นะครับผมจบจัดนะครับมาทำให้เลือดตัวเองลดนะครับแรงตกอีกโอเคเดี๋ยวผมไปฟาร์มวงฟ้ากันดีกว่าครับทุกคนครับวงฟ้าต้องมาแล้วล่ะจังหวะนี้อย่ารอช้าครับผมต้องแก้มือหน่อยของมันน้อยแหละครับแถวนี้ครับมันเล่นไม่ได้เอาจริง วิวงฟ้าไม่มีตัวจริงดิ วิแต่คนฟาร์มแล้วนะโหยังไม่ฟาร์มเลยนี่หว่าวิของยังฟูอยู่เลยจริงจังวะเนี่ยวิของฟูอ่ะทุกคน แล้วประเด็นคือฟูมากๆเลยนะครับตรงนี้นะโหไม่มีคนฟาร์มก็บ้า <laughs> แล้วหน้าศพเกลือเลยอุ้ยมีตัว กระโดดหรอวะ ผมไปแล้วใครจะอยู่เหรอตรงเนี้ยใครมันจะอยู่ถามจริง อ้าวทำไม่วอเหรอ ต้องจ่อทุกคนเอาจริง หูซองควงว่ะ เล่นยากจังแฮะเหรียญนี้สู้ยากจริงนะครับผม คนนี้เขาเล่นเป็นด้วยอ่ะโหจะตายก็ไม่ตายเสียดาย ถ้าไม่เล่นปืนซองนะน่าจะไหวอยู่นะครับผม มาผมได้สเปซมาถึงกระบอกมาน่าจะอยู่บนบ้านแล้วแหละตอนเนี้ย เลือดร้อยห้าสิบว่ะทุกคน จะรอดหรือเปล่าเนี่ยเอาหน่อยเอาหน่อยเอาหน่อย โดดแล้วครับโดดโดดแล้วหนึ่ง ดักรอดักรอดักรอ อ่ากำลังจะวิ่งนะครับกำลังจะวิ่งกำลังจะวิ่งไป โดดไปครับ แตกหนึ่งมาดิสกาโคตรลั่นอ่ะทุกคน <laughs> เขาต้องงงผมได้เลยว่ะว่าทำไมเลือดผมเหลือร้อยห้าสิบนะทุกคน เชิงตึงเชิงก้อนไปดิครับร้องโปรไปดิ อุ้ยโอเคเดี๋ยวผมขอโดดก่อนนะโดดให้มันติดก่อนเลือดลดป่าวะ
อุ้ย
โอเคอุ้ยร้อยห้าสิบพอดี
ป๊าดสเปคเลยอ่ะ
อุ้ยร้อยห้าสิบพอดีทุกคนโคตรสวยเลือดสวยมากช็อตเนี้ยร้อยห้าสิบพอดีนะครับอุ้ยห้าสิบเป๊ะเลยเฮ้ย
อุ้ย
เอาว่ะโอ้ยโอ้ยเดี๋ยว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 
ป๊าดสเปคเลยอ่ะ
มันจะสเปคมากเกินไปแล้วไม่ใช่เพื่อนใครมากดติดตามแกล้งตอนนี้วะคนทำคลิปอยู่นะครับแอป โอบีเอสยิ่งบั๊กอยู่นะ
อุ้ย ป๊าดสเปคเลยอ่ะ
เฮ้ยสเปคเต็มเลยทุกคน วินาน่ามีตัวทุกคนเห็นปะจังหวะนี้มันต้องเจอสเต็ปลอยครับทุกคนครับถ้าวิ่งไปตรงๆยังไงก็ตุยสู้ไม่ได้หรอกจริงหมายถึงเขานะครับไม่ใช่เรานะเมื่อกี้เขาวิ่งลงฝั่งนี้อะทุกคนน่าจะไปได้ไม่ไกลนะครับผมไม่ไปอ่านวงเหรอ ออกไปแล้วครับอยู่บ้านนู้นนะ อ่าคิดว่าจะรอดเหรอสุดหล่อฮันแน่จะไปตู้เหรอ ไปเลยครับผม เฮ้ย ไอ้วอก่อนเกือบตาย เกือบตายว่ะทุกคนพันยาไม่ได้ด้วยลืมไป เดี๋ยวพันยามันจะเกินไป มันจะเกินหลอด พันยาผมมันจะเกินหลอดว่ะทุกคน ได้หรือเปล่าวะ อุ้ยผมตื่นเต้นอ่ะ ไม่เคยเล่นเกม Free Fire แล้วมากดดันอะไรขนาดนี้มาก่อน <laughs> มาทำให้เลือดตัวเองเหลือร้อยห้าสิบและอยู่ยากอีกทุกคน เจริญพรแล้วหนึ่งจังหวะเนี้ย ดักโซนบนแล้วกันครับทุกคนครับด้านบนน่าจะเอาอยู่นะถ้าผมเลือดเต็มแบบปกตินะบอกเลยร่วงแน่นอนตัวเนี้ยไม่เหลือนะครับผมอย่าคิดว่าแต่จะรอดแค่นั้นเลยอ่ะ เดี๋ยวผมรู้สูตรแล้วเว้ยผมจะกระโดดให้เลือดลดก่อน ปึ๊บอ้าวเลือดไม่ลดเรียบร้อยไม่ได้เติม <laughs> ไม่ได้เติมเลือดแล้วผมจังหวะเนี้ยเนี่ยมันอยู่ด้านหน้าทุกคนยังไม่ได้ยิงเลยนะครับถ้าซองยาเราเข้าหัวเมื่อกี้นะคือร่วงผมบอกเลยแค่นั้นเลยอ่ะไม่ต้องรีรอช้าเลยนะครับเฮ้ยเหมือนจะถอยจริงว่ะเฮ้ยอยู่นู่นละเจอละ มาดิ มาดิ อุ้ยไม่ตายโคตรถึกนายก็จะถึกเกินไปนะบางทีเลือดเราร้อยยี่สิบอ่ะทุกคน โดนบาเลตกระบอกเดียวคือตุยเลยนะครับผมหรือเปล่าวะไม่น่าจะตุยหรอกอ้าวอ้าวอ้าวไม่เห็นไม่เห็นหรอไม่เห็นหรอหัวแตกไปดินาเดียหรอน้อง ล่วงไปดิครับกดไลค์มาเลยกดไลค์มาเลย เลือดเราไม่ต้องทุกคนอาจจะงงอยู่ตอนเนี้ยที่ดูผมนะงงจัดเลย คนในเกมบอกว่ามันทำอะไรวะไม่เติมเลือดสักทีวะดูแล้วหงุดหงิดว่ะ คนจริงนะครับเลือดไม่ต้องนะครับผมใช้ใจก็พอครับผม ไม่มีเอเลนเทอร์เลยทุกคนเอเลนเทอร์แบบว่า บูทของให้เราหน่อยนะครับผมเอเลนเทอร์ไม่มีเลยอะเสียดายว่ะ ถ้ามีเอเลนเทอร์นะคือยังไงก็ไหวนะครับผม ต้องเรียกว่าอินเลนเทอร์หรือเปล่าเนี่ยผมไม่แน่ใจนะที่แบบว่าเดินไปแล้วก็ฮิวเลือดให้เรานะครับผมอุ้ยเกมนี้ผมว่ามีสิทธิ์ได้ที่หนึ่งว่ะทุกคนเอาจริง เลือดร้อยห้าสิบครับผม ประวัติศาสตร์แรกมีตัวด้านบน ผมได้ยินเสียงแล้ว อ่าจะแอบรอเหรอ แตก <laughs> ไม่ได้ยิงจ้อยสุดหล่อโอ้ยเราเลือดร้อยยี่สิบแต่เขาน้อยกว่าทุกคน อันแน่ อันแน่ อุ้ยนิดเดียว เกือบได้เกือบได้นี่เกือบได้จริง ไม่เอาหรอก วางกระดาษระเบิดเงี้ย อ่าเดี๋ยวเจอลิงเดี๋ยวเจอลิง อุ้ย เลือดเหลือน้อยแล้วว่ะทุกคน พันยาครับผม ถ้าโดดลงมาก็ตุยอะผมบอกเลย เชิงนี้เชิงตึงได้อยู่วะ ไม่โดดด้วยแฮะ อุ้ย โอ้โห ไม่เข้าครับผมถ้าโดนหัวเต็มๆยังไงก็ไหวเมื่อกี้โอ้โหไม่รอดจริงว่ะทุกคนได้แค่สามคิวนะครับเกมนี้นะฮะไต่แรงด้วยเลือดร้อยห้าสิบนะครับสุดที่สุดโนหนึ่งในประเทศไทยและคนเดียวที่ทำครับผมคืออุ้มเมอร์โน หนึ่งโหทำไมท่าเราเหมือนมันแปลงร่างเลยวะสำหรับคลิปนี้ก็จบไว้เพียงเท่านี้ครับผมและเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับผมบ๊ายบาย